แล้วเขาเจ็บอันนี้
สบายดีสบายดีพี่น้อง
ฮะ เป็นหยัง
บ่ฮู้ว่ามื้อเช้า
สบายดียามเช้าๆพี่น้อง
นี่เจ็บอยู่ได้นี่
เจ็บหัวใจ
บ่เจ็บตรงเอิกนี่
โอ้ป้าเม้าเฮ็ดหยังน้
บีบเข้าบีบเข้า
อืมว่าเจ็บหัวใจก็ว่าท้อ
า
บ่เฮาเจ็บอันนี้ดีนะ
นั่นน่ะบอก
เออมันหนาวบ่หรือมันเป็นอะไร
ว่า
เอ
บีบเข้าบีบเข้า
อ อากาศเย็นมันเจ็บได้
ทางนี้
เออ
ทางนี้ตัด
มื้อเช้ามัน
เจ้าเอาผ้าห่มสีนานาเต็งไว้
เจ็บจนหันใจ
อาบน้ำเด็กบ่
โอ้คือบ่ตัดแต่งงามๆ
อาบน้ำเด็กอยู่บ่
แต่งงามโอ้
เฮ้ยเจ้าอย่าอาบน้ำเด็ก
บ้านป้าเม้าเริ่มแปลนแล้วพี่น้องเอ้ยบ้านป้าเม้าเริ่มแปลนแล้วนี่
เด็กจริงๆ ข่อยนั้นจะสิไปบ่เป็นอือมันเจ็บมัน
เป็นเบื่อ
เริ่ม
สมัคร
เลิกนั่นแหละเมื่อคืน
โอ้
คันหนาหนาวน่ะเจ้าอย่าอาบเด็กมันสมัครเขาลูก เอาผ้าห่มหนาๆเต็ง
หันใจกันปั๊บตาย
เจ้าสิไปไสี
สบายด
สบายดีพ่อแม่พี่น้องบ่ขาดไปเอาปลา พ่อค้าขายปลาในนี่แหละ
ปลาข่อหรือปลาดุก
โอ้ยดุก ปลาขอบ่มี
มาบอกว่าเจ็บหน้าเอิกหน้าอ้างว่าซั่นเถาะ
เจ็บ
อาบน้ำเด็กมันสะบัด
เจ็บแต่เมื่อคืน
มันอากาศหนาว
จะตุ้มผ้าห่มหนาๆทับไว้โลดป่านนี้
โอ้
ดีได้ค่อยเคยเป็น
มันเจ็บมันเจ็บบีบเขาได้เลยแบบจะคือมันนั่นมันมันน้อยเข้าไปเนี่ยนี่
อืม คันฉันคนสิตายหนาวติอาบน้ำมันน่ะ
เอ้า
คือเป็น
ไทยหนาว
เฮ้ยตายหนาวเอาอุณหภูมิมันนั่นอันน่ะ มันสมัดเขาเลยฮะเด้มันสะด่างเขาเลย
กรอบเลย
เจ็บแต่เมื่อคืนยังยังเจ็บอยู่
อ้อ หายใจผือเจ็บเขาเลยแหละ
อากาศเย็นพี่น้องทางลาว
เจ้าอย่าอาบเจ้าอย่าอาบน้ำเด็ก
อาบน้ำดึกเนี่ย
อาบน้ำแต่ดึกนี่อันตราย
หากบางที่ก็
สะบั้นเลย
บางที่ก็ ลุกมายามมื้อเช้าก็ไปอาบแบบนี้นะ ก็สิเกี่ยวกันบ่จักหน่อย เป็นอะไรตัด <laughs> อันนั้นแผนกตัด
ว่าคือจำแท้อะนะ
แผนกตัด
ตัดอย่างเดียว
อาจจะ เออ
เอามันจะจำแล้วนะ
เอาจำแล้วบ่อืม
จำ
เออนั่นนั่นกันนั่นนั่น
มันจังบ่เป็นนั่น เป็น
อ้าวคือบ่
มันจะบ่เกะกะนะ
เจ้าคือบ่แต่ง
แต่ยังมัน
แต่งให้มันงาม
บ่บ่บ่แต่งบ่
พอเดิน
ๆโอ
แต่งดอก
มันแคบ เดินมันแค้บจงจะพัง
แปลนแล้วเด้พี่น้องเอ้ยบ้านป้าเม้า
มันออกมาทางนี้นะมัน
มันทางเขาเฮือน
บัดนี้
เกะกะ
คือเก่าอืม
แม่น
หวาน
มันนั่นนั่นซาใจเอาออกแล้วนั่นน่ะสิไปทางเฮือนนะ
นั่นละ
มันยังแต่ข้างเดียวเนี่ย
ให้มันกินหมากมันก่อน
ยังจะกินหมา
เออ มันโดออกไปหอดหลังคาจังสิเอาอันพันเห็ดพื้นอีก
อืม
เป็นหมากมีแต่ล้านนั่นแหละคืออันต่อยกิน
อ้าวบ่เคยกินจักเทื่อมันใหญ่ปานใด
หวานแท้แต่
หมากลำไยนี้
มีแต่เขาน้องเนตรน้องน้ำเด็กน้อยฮะแหละเออเป็นหมากเลย
บ่เคยเห็นจักเทื่อมันเป็นเอามากินอยู่
เออเป็นแหละ
เป็นสองปีแหละได้
ปีนี้เป็นบ่
เป็น
บรรยากาศพี่น้อง
เฮ้ยในหน่ะในหน่ะสากมันหวานต่อย
เขาป้าเม้าใกล้พอเกี่ยวยัง
ข่อยท่านไปเบิ่งหน้าข่อยซ้ำหามือเลย
เป็นจั่งใดข้าว งามหรือบ่งามไทยแลนด์
มันก็ธรรมดาของหวานพุยบ่ท่านพุนมันเล่งฮะเด้เฮาเราบ่กล้าหวานอย่ามันเสาะไป
อือ พี่น้องบ่าวแพงก็ไปตั้งแต่ดำพู้นแหละไทยแลนด์
หน้าปลาดำ หน้าปลาดำไก่น่ะ
ไทยแลนด์แล้วก็บ่ได้ไปใกล้เลย
ใส่เขายังแบบเขากลางบ่
เขากลางกับเขาอันดอ
เออคันเดียวกับพ่อเอื้อยเฮา ก็
เขาดอก็มีได้จานสิได้เกี่ยวเลยได้
ดอกก็มีบ่
อืม สิได้เกี่ยวเลย
เอาซะให้สิไปเลยมันบ่ทันเขาเจ้า
เออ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 
พ่อค้าปลาพี่น้องนี่เวียกไผเวียกมัน
ก่อน
ทางนั้นก็แผนกตัดพี่น้อง
ค่อยๆมาในเด้อหลักลาดเลยเด้อ
พวกบรรเลงต่ำต่ำต่ำ
โอ้ยให้โป้งมาดิ
อ้าวโพงล่ะ
ได้สบายดีหรือบ่
โป้ง
ผู้บ่าว บ่
ฮะ
สบายดีกล้องหรอวะ
อ่า มัวแต่คุยกับจานขีดสบายดีกล้องก็ยังบ่เห็น
อีลิจิ ห้องมัวแต่คุยเนาะพี่น้องเนาะถามกัน
เออ อ่อน
ว้า
โอ้
มือเพิ่นโพงพันงามไม้วาน
<laughs> โอ้ยผ้ากับผ้าบ่ขาวเอาไปพ้นเด้อ
ว่าบ่เข้า ฮะ
ผ้าบ่ขาวป้าเม้า
ไปพ้นแน่กว่า
<laughs>
ไปพ้นเอาบ่แพงเจ้าสิไปสายมัน
เลี้ยงงัว
เรียกงัวอีกแล้ว
เลี้ยงงัวอีกแล้ว
โอ้ย
งานเก่างานเดิมของบ่แพง
งานเก่า บ่มีผู้เปลี่ยนเลยนะปีนี้
ห่วยน้องก็หนีเบิดเนาะพี่น้อง เหลือแต่บ่แพงอยู่คนเดียว
พัดพัดเบรกพัดเบรกแตกได้สามโมแมนไผเรียกยายเตี้ย
อื้ อยายเตี้ยเบรกแตกก็ได้
มาทางบ้านยายทอง
<laughs> มาทางบ้านป้าทองพี่น้อง เวลาบ่บ่แพงเบรกแตก
ทอง บัดบ่ว่างบัดบ่ว่าง ใกล้สิสุกอีกแล้วข้าวหน้าใต้ เด้อ
ใกล้แล้ว
โอ้ยมันเป็นข้าวกลางเป็นข้าวกลาง
พี่สิได้เกี่ยวหน้าตัวพี่ก่อน
หน้าตัวผีสิพร้อมกันกับหน้าปลาดำ
แม่นกำลังเหลือง
จะไผสิไปซอยไผปานนี้
จักไผสิไปช่วยไผโลดพี่น้องเอ้ย
ปลาดำว่า ปลาดำว่ามาเกี่ยวของเฮาก่อนได้เฮ้ยว่าซั่น
อ่า
ทางเบิ่งสิถามเบิ่งเพิ่นว่าสิพ่อเกี่ยวแล้วบ่ บ่ได้ออกไปหาหอดเอื้อย
อ่า อ่า
เป็นจังใด
บ่แพงก็
แต่เธอเข้ามามื้อน่ะ
บ่แพงก็สิ ไปเลี้ยงงัวแหละพี่น้องบาดนี้ เสียเฟืองให้กินหรือสิไปเลี้ยงดีเนาะมื้อนี้โอ้ยบ่องเลี้ยงก็หายากขนาดเลย
หญ้ามันก็อยากอันนั้นเลยได้เนาะของคนมันอยากเบิด
อุ้ยป้าเม้ามื้อวานนี้งมหอยได้บักหลายหนึ่งสิเอามาให้อ่อม
คือบ่มาให้
เดี๋ยวขังก่อนขังให้มันคายอันนั้นก่อน
เอาโคงมอยู่ใช่น่ะ
งมในหนองนะ
เอาพักวิผมมานำหน่อยบ่
เอ้ยหนองตัวพี่
เออน้องบ้านนี่
งมได้ครึ่งถังกะแปง
ป้าโถ
สิเอามาให้ป้าเม้าอ่อมสู่กินพี่น้อง
อามาแล้วแหละสิออมสิกิน
ก็อยากไปงมนั้นเนาะงมหอยนี่ข้อยก็มักคือกันยังไง
ออมมื้อแรงบ่ เอามื้อใด
อ่อมมื้อใดซั้นแหละ
อยากงมหอยอีกโอ้ยคือบ่ไป
เบิ่ง
อ่าแนวมักเนาะงมหอยบ่บ่น
งม
หัวอันมักงม
คือบ่ไปงม
เออ
สร้างดอกผู้มักงมหอยผัดบ่ได้งมหอยบ่แพง
บ่าวแพงบ่ส่วนแล้วงมหอยก็เด้
หอยมีแต่หอยจูบมันขึ้นมาตามตะพังมันสิเข้ากลับเด้
เอ อ
น้ำมันสิบกมันสิเข้าตามขอนไม้
โอ้ยอยากไปงมนั่นเด้
ขึ้นมากุจุกุจูดอยู่อ้าพี่น้องบัดนี้ สิออกเมื่อหน้าแหละ ออก ไปเลี้ยงงัวพี่น้องบัดนี้ มาหาป้าเม้ายามเช้าๆพี่น้อง อากาศ หนาวพี่น้อง
ข้ากินไปทางใดนะ
เจอกันอยู่หน้า ฮอดแล้วพี่น้อง ออกมาแล้วก็เอาเฟืองมาให้กินพี่น้องบัดนี้เลี้ยงงัวคือเก่า บรรยากาศ หนาวพี่น้องเอ้ยฝั่งลาวหนาวแล้วอากาศหนาวแห้ง สบายดีเบิดสุขุสุคนเด้อ กินเฟืองพี่น้องกินเฟือง กินเฟือง กินแซวแซวอยู่ อากาศใบไม้ก็หล่นเนาะพี่น้องใบไม้หล่น อากาศเย็นอากาศหนาวแล้ว ไปก็ปล่อยงัวปล่อย งัวไปเลี้ยง งานประจำของบ่าวแพงเนาะพี่น้องว่าง่ายๆก็อาชีพหลัก <laughs> อาชีพหลักของบ่าวแพง เลี้ยงงัว วานบ่าวแพงเอาลงไปเลี้ยงอยู่ผายงมหอย มื้อนี้เอาขึ้นมาพี่น้องหญ้ามันเบิดเลย ซื้อเฟืองให้กิน ปีนี้บ่าวแพงสิเฮ็ดดีๆพี่น้อง อัดเฟืองเฮ็ดดีๆ ไว้ให้งัวกิน แบ่อำแบ่ กำลังดื้อพี่น้อง งัวกินเฟือง มื้อนี้คือสิบ่ได้ไปเลี้ยงพี่น้องไปก็ มันหญ้าบ่มีเนาะพี่น้องมัน อากาศเย็นอากาศหนาว หญ้าก็เริ่มเหียนมันก็แดดนำพี่น้องหญ้าก็เริ่มตาย บัดนี้ก็ นอกจากถ้าข้าวสุกเกี่ยวข้าวแล้วก็ เลี้ยง ตามไร่นาเจ้าของพี่น้อง ชีวิตประจำวัน <laughs> เลี้ยงงัวเด็กเลี้ยงงัวพี่น้อง เอาพี่น้องมาฮอดบ่าวแพงก็สิขอจบคลิปส่ำนี้ก่อนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้บ่าวแพงสบายดีสบายดี